สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เริ่มอยากจะออกกำลังกายแล้วก็ ลดความอ้วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มง่ายๆ ซึ่ง เป็นท่าที่ไม่ยากเลยนะคะ วันนี้ มีประมาณ 6 ท่านะคะ เริ่มวอร์มอัพกันก่อน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ พี่ก็เคยผ่านเหตุการณ์นั้นมาแล้ว เอาละท่าที่หนึ่งเริ่ม ยกมือขึ้นกางออก ยกมือขึ้นกางออก ฮึบ 1 2 3 4หายใจเข้าหายใจออกเป็นปกตินะคะ อย่ากลั้นหายใจ หายใจเข้าหายใจออกเป็นปกตินะคะ ท่าละไม่เกิน1นาทีนะคะ วันนี้ ประมาณ50ครั้งนะคะ ฮึบ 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 สู้ๆ แล้วก็ผ่อนคลายแป๊บหนึ่งนะคะ ก่อนจะเริ่มท่าต่อไป ท่าที่2นะคะ ตอนนี้เริ่มขยับขาแล้ว เป็นการ ขยับทั่วตัวนะคะ เริ่มต้นใหม่ๆ ไม่ต้องกดดันตัวเองมากนะคะ เพียงแค่เริ่มทำ วันละนิดวันละหน่อยนะคะ พี่ก็เคยอ้วนมาก่อนเกือบ70กิโลนะคะ ตอนนี้ เป็นที่น่าพอใจพอละ แต่ต้องการให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็ต้องออกกำลังกาย ฮึบ ฮึบ สู้ๆนะคะ ท่าละประมาณ1นาที คลิปนี้ไม่ถึง10นาทีนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ผ่อนคลายแป๊บหนึ่งนะคะ เริ่มท่าที่3ตีเข่าตีเข่าท่านี้จะเป็นการ กระชับ หน้าท้องนะคะ ใครที่อยากจะมีซิกแพค เริ่มต้นด้วยท่าง่ายๆอย่างนี้ก่อนนะคะตีเข่าตีเข่า ลด ต้นแขนต้นขาได้ดีเลยท่านี้นะคะ สู้ๆ ฮึบ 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 เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะถ้าชอบก็ กด Subscribe กดติดตามนะคะแล้วเราก็จะได้เจอกันในคลิปต่อไป เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ผ่อนคลายแป๊บหนึ่งก่อนจะเริ่มท่าต่อไป ก้าวไปด้านหลังอย่างนี้ นะคะ คลิปนี้ก็จะสบายๆไม่ค่อยเป็นการเป็นงานเท่าไหร่ แต่ ไขมันกระเพื่อมแน่นอน สู้ๆนะคะ ฮึบ หายใจเป็นปกตินะคะอย่ากลั้นหายใจ โอ้ย โอ้ย ฮึบ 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 ประมาณท่าละ50ครั้งได้นะคะ1นาที แล้วก็ผ่อนคลายแป๊บหนึ่งหายใจเข้าลึกๆหายใจออกหายใจเข้าเป็นปกติไม่กลั้นหายใจนะคะ โอเคท่าต่อไปเป็นการ เตะไปด้านข้างโอ้ท่านี้ก็เป็นการเริ่มสร้างเลข11ตรงท้องนะคะ จะเห็นลางๆถ้าเกิด ทำได้ประมาณสัก เดือน2เดือนนะคะ ให้ดีเช้า แล้วก็ตอนเย็น ก่อนอาบน้ำ ได้ก็จะดีนะคะสู้ๆ1 2 3 4เฮ้ย1 2 3 อย่าเพิ่งหยุดนะคะ แค่เพียง10นาทีเท่านั้น เตะไปด้านเตะไปด้านข้าง เตะไปด้านข้าง ค่ะเอาละแล้วก็ผ่อนคลายแป๊บหนึ่ง แล้วก็เตะไปด้านหน้านะคะ เตะไปด้านหน้า ลดต้นขาแน่นอน เตะไปด้านหน้าอย่างนี้อย่างนี้ สู้ๆ1 2 3 1 2 3โอ้ เตะด้านข้างด้านหน้าต่อไปก็เตะด้านหลังนะคะ เกือบจะจบแล้วสู้ๆนะคะไม่ถึง10นาทีเริ่มต้นง่ายๆกับคลิป นี้ก่อนนะคะ1 2เกือบจบแล้วนะคะ สู้ๆ ค่ะโอเค ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วก็ทำจนจบนะคะ หวังว่าคงได้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ จนจบ